ลองทำเส้นมาม่าน้ำใส แต่เป็นแบบ เส้นหมี่นะ หมี่ขาว แล้วก็เอาหมูใส่ลงไป เราใส่หมูเพิ่มลงไปเนื้อหมู เราใส่เนื้อหมูเพิ่มลงไป แล้วต้มน้ำ ลวกเส้น ลวกเส้นหมี่ พอเสร็จออกมาแล้ว ดูเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน แล้วเราก็ใส่ต้นหอมเพิ่มลงไป เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่พริกป่นด้วย น่าอร่อยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวทำเองจากมาม่านะ เส้นหมี่ เส้นหมี่น้ำใส ก๋วยเตี๋ยวหมู เส้นหมี่น้ำใสใส่หมู ทำจากมาม่านะ สดน้ำร้อนๆ รอบดึกหรือกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ น่าอร่อย น่าอร่อยนะ เส้นหมี่น้ำใส เราทำเส้นหมี่กินเองนะ จากเส้นหมี่สำเร็จรูป หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เป็นซอง แล้วเราก็มาปรุงเอาเอง ดูแล้วเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยการ แต่เป็นเส้นหมี่น้ำใสนะ จากซอง เส้นหมี่สำเร็จรูปน้ำใส สดน้ำร้อนๆ